สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้าลูกรัก
โอ้ไม่เจอกันนานหายไปไหนมาอาจารย์
หายไปไหน ผมก็อยู่ที่นี่แหละ
ครับผม
คุณไม่ได้โผล่มาเองก็
ทำอะไรบ้างครับอาจารย์
ไปเล่นละครนะก็เลยต้องตัดให้เป็นพระเป็นเจ้าคุณนะ
อ๋อครับผม อืม
คือเดี๋ยวนี้เล่นได้บทเดียวบทพระ
ทำไมอ่ะ
หัวโล้นนะ
อ๋อง่ายสุดแล้ว ดีนะครับดีนะครับ
คือ มันเห็นตัวผู้เล่นเรื่องไอ้โมโนมาไง
ครับ
เป็นพระทั้งเรื่องเลยนะ
อืม
ก็เลยตอนนี้คนก็เลยนิยมว่าอาจารย์นี่เหมาะบุคลิก
ก็ ใช่ผมก็เรียกมันให้แล้วนะ
คือเราอย่างว่าแหละก็ต้องยอมรับ ความชราภาพ
เป็น แล้วถ้าไม่อยากแก่ทำยังไงครับ
ไม่อยากแก่แล้วก็ไม่อยากตายด้วยตายแล้วต้องไปสวรรค์
ครับ
โอ้โหจริงๆนะ ผมเองเนี่ยเพิ่งค้นพบเนี่ย
นะฮะ
ทีแรกเราก็เปิดเจอในตามโซเชียลบ้างตาม YouTube นะ
อ่า ครับ
เขาก็จะมีการทำทรงเกงแซกีในสุสานนะ
อืม
เอ๊ะเราว่าแซกีนี่นะ
เออแปลว่าอะไรครับแซกี
แซแปลว่าเกิด
อ้าวแล้ว
กีแปลว่าชีวิตใหม่
อ๋อ
แต่นั้นมันจะเกิดชีวิตใหม่ทำต่ออายุอะสะเดาะเคราะห์เขาเรียกว่าจออูจออูจออุงอะนะ
ครับ นะฮะ
ภาษาจีนนะ หมายถึงว่าสะเดาะเคราะห์
อืม
เอ๊ะทำไมต้องไปทำในสุสาน
อ๋อการสะเดาะเคราะห์ต้องไปทำที่สุสานเหรอ
ไม่ใช่ก็มาทำเขาทำอยู่ทุกวันนี้ก็ทำตามสุสานต่างๆ
อ๋อทำไมต้องเป็นอย่างนั้นใช่
ในสุสานผมก็มองว่าสุสานมันก็ต้องแบ่งว่าคนเป็นกับคนตาย
อืม
เนี่ยมันไม่ใช่นี่
เนาะฮะไม่ใช่
ถ้าแซแปลว่าเกิดแสดงว่าไม่ตายใช่ไหม
ครับ
ผมก็เลยมานั่งศึกษาค้นคว้ามาหลายปีนะ
อืม ได้ยังไงบ้าง
ก็ได้จากโหราศาสตร์นี่แหละ แล้วก็ไปเอาศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าเข้ามา
อืม ครับ
พระเจ้าบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเวียนว่ายตายเกิด
อืม
เราก็นั่งคิด
อ๋อหมายว่าเวียนว่ายตายเกิด
หมายถึงว่ามันจะตายต้องไปเกิดใหม่
เกิดแล้วตายตายแล้วเกิด
แต่ต้องไปเกิดในสัตว์สี่ประเภท
อ๋อ สัตว์สี่ประเภทอ่ะ
เป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เลื้อยคลานสัตว์บกสัตว์น้ำหรือเป็นมนุษย์
อ๋อ โอ้โหก็อยากจะกลับไปเป็นมนุษย์เนาะ ทำได้ไหม
ได้
<laughs> ได้เลย
ถ้าเราไม่เตรียมตัวนะฮะ
เออ ครับ
เวลาตายปั๊บต้องไปเกิดทันที
อืม
ตายเดือนไหน
อ้าวแล้วเราจะไปรู้ไหมเนี่ยตายเดือนไหน
มันคุณตายเดือนไหนเราจะรู้ว่าคุณจะไปเกิดเป็นสัตว์อะไร
อ๋อถ้าคนไหนตายเดือนนั้นปุ๊บ
ถูกต้อง
เราจะรู้ว่าเราไปเป็น
ถ้าตายไปในช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ย
ครับ
ไปเกิดเป็นสัตว์ปีก
เฮ้ยเออโห
ถ้าตายเดือนมิถุนา กรกฎาสิงหาไปเกิดเป็นสัตว์น้ำในโหราศาสตร์
ครับ อ๋อสัตว์ปีกสัตว์น้ำอ่า
แล้วถ้าเกิดกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย
ครับ
ไปเกิดเป็นมนุษย์
เออช่วงนี้น่าจะ work กว่า
ตายตรงเนี้ยนะ
เออ
แล้วก็ธันวามกราธันวาพฤศจิกาธันวามกรา
ครับไปเป็น
อันนี้ก็ พวกสัตว์มันสัตว์ปีก
เมื่อกี้ ปีกแล้วก็น้ำ
สัตว์บกสัตว์บก
อ๋อ
มันก็จะเป็นสี่ประเภทเนี่ย
ครับ
ทีนี้เราก็บอกเอ๊ะแล้วถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวอ๋อไม่ต้องห่วง
อืม
เป็นไปตามนั้นแต่เราต้องเตรียมตัวเพราะเรื่องการทำเซกีว่า เราก็จะไม่ไปเกิด
เออ อ๋อเพราะว่าเราเลือกตายไม่ได้เลยใช่ไหม
คือมันอย่างนี้
นะฮะ
ร่างกายคุณมันมีกายเนื้อกับกายทิพย์
ครับ
อันนี้ไม่ผมนี่ค้นคว้ามาจากนู่นนะ
อือฮึ
จากสมัยราชวงศ์จีนนะ
โอ้มีมาบอก
6,000 กว่าปีนะ
เขาบันทึกไว้
โอ้โหมีมาเลยตั้งแต่ราชวงศ์ซัง
กายเนื้อกายทิพย์เนี่ย
ราชวงศ์ซังราชวงศ์ เซียแล้วมาซังแล้วมาโจว
อืม
แล้วมาฮั่นมาหมิงโอ้โห
เขาคุยเรื่องนี้ไว้เลยเยอะ
เขาเขียนว่ามันเป็นโหราศาสตร์เนี่ย
อ๋อเป็นเรื่อง
เสร็จแล้วการทำแซกีเนี่ยมันอย่างนี้
ครับ
โบราณของจีนนะทำแซกีจักรพรรดิ
อืมเอาละ
คือหมายว่าคนที่ธรรมดาเนี่ยถ้าทำอันนี้ปั๊บจะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้
อ๋อเขาเลยก็ต้องมันก็กันกันหมด
แล้ว มัน มีเมืองเยอะไง
ครับ
เขาก็สู้กัน แล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นกันเยอะได้
อ๋อ
เสร็จแล้วมาจีนนี่มันมาขาดหายช่วงไหนรู้ไหม
โอ้โห เออ
ช่วงเป็นคอมมิวนิสต์
อ๋อมีเป็นรัฐปกครองแบบคอมมิวนิสต์
จาก ราชวงศ์ชิงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ล่มสลาย
อ่าฮะ
มันก็
เผาตำรา
คนจีนก็ ไม่ได้เผาเลย
เออ
ขนตำราทรัพย์สมบัติ
อ๋อ
เจียงไคเชกหนีไปอยู่ไต้หวัน
อ๋อ
ทีนี้ไต้หวันถึงดังไง
เออไต้หวันเออใช่ใช่ไต้หวันนี่เก่งมาก
สรรพวิชาต่างๆทำโซกุงไซกีไปอยู่ที่นั่นหมดเลย
อ๋อ
จีนหมดหายหมดเลย
อ๋อไปอยู่ไต้หวัน
ที่ผมได้ตำรับตำราที่ไปค้นคว้ามาจากนี่ จากจีนโบราณใช่ไหม
อ่า
แล้วเขาไปเอามาจากไต้หวัน
อ๋อมาผสมกันแล้วทีนี้
มาถอดของไทยของทางอินเดีย
โหราศาสตร์นี่นะ
โอ้โหชัดเจนเลย
ตรงกันเลยเหรอ
มนุษย์เราเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุสสารอ่ะ
อืม
พุทธเจ้าที่ สอนไว้ตัดไว้นะเป๊ะเลย
อ๋อพระพุทธเจ้าท่านเรียนรู้พวกนี้นะ
โอ้โหท่านทะลุเลยนะเพราะท่านเป็นลูกกษัตริย์ใช่ไหม
โอ้ ครับ
ท่านต้องเรียนโหราศาสตร์เรียนทุกอย่างไง
อ๋อก็ศึกษามาด้วยนะ
ทุกอย่างแล้วท่านก็เลย มันไม่ทะลุอ่ะ
เออ
ไม่บรรลุอ่ะ
เออ
ท่านเลยอายุ29ออกผนวดเลยสละราชสมบัติไม่เป็นละไม่เป็นจักรพรรดิ
อ๋อ เพื่อไปมันก็เลย
แต่จะให้รู้ว่ามนุษย์มันเป็นยังไง
โอ้โหนะ
ก็นี่เลย
ครับ
โอ้โหท่านบรรษา6 ปีแรกนะ
อืม
29 30 31 32 33
อืม
6 ปีแรกเนี่ย ไม่สำเร็จ
ครับอ๋อที่ว่า
มันก็เลย
นั่งทรมานร่างกายเลยใช่ไหม
ก็ทำก็ไม่ได้ไม่สำเร็จไงคุณบวชมาแล้วคุณต้องเรียนรู้
เออ อืม
ตอนนี้ถ้ามานั่งบอกว่าบวชใหม่ละ
อืม
ท่านไม่เอาละทำไมไปนั่งทดลองสังขารละ
อืม
เป็นเจ้าวัคคีทั้งห้านะลูกศิษย์ท่านนะ
นะฮะ
ก็เคยเป็นอาจารย์ท่านนะโกฏัญญาพวกนี้นะ
นะฮะ
กัสสปะเนี่ย
อืม
ทิ้งพระองค์เลย
ไม่สนใจละ
ไม่เอาแล้วก็ติดตามมา
แนวทางไม่ได้เรื่องแล้วอ๋อ
ติดตามมาต้องกี่ปี6 ปีเนี่ยแล้วท่านจะรู้ไม่ตรัสรู้พระพุทธก็อยากจะตามพุทธเจ้าไป
ครับ อื
ไม่ตรัสรู้
ม เอ๊ะมันใช่ไม่ได้แล้วก็เลยไม่เอาไม่ตามแล้ว
ไม่เอาละหนีไปเลย
อ่าฮะ
ปล่อยท่านโดดเดี่ยวเลยนะ
อืม
ท่านก็เลยมาตั้งอธิษฐาน
อืม
แล้วก็ไปนั่งภาวนาใต้ต้นโพเนี่ยว่าถ้าไม่สำเร็จไม่ตรัสรู้นะ
ครับ
จะไม่รู้จักที่นั่ง
โอ้โห
โอ้
ยานตนขนาดนั้นเลย
โห ท่านมีจิตมุ่งมั่นเนี่ย
แล้ว อืม
แล้วก็สำเร็จตรัสรู้จริงๆ
อืม
ท่านเลยตรัสรู้ด้วยตนเองไงไม่มีอาจารย์ไม่มีใครสอนละ
อืมรู้เลย
ตรัสรู้ด้วยตนเองนี่แหละ
อ้าวแล้วแซกีของอาจารย์อ่ะถ้าไม่ทำที่สุสานแล้วจะไปทำที่ไหน
อ้าว คือการทำแซกีต้องดูที่ฮวงจุ้ยทำเลพ้ื้นที่ต่างๆที่ไหนมีฮวงจุ้ยที่ถูกโฉลก
โอ ดูน้ำดูลมทิศทาง กับ
ไม่มีที่ไหน
นะฮะ
ตามผมมาพวกนี้
โอเค